บัดนี้ครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด ตรงกับวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านายพระสิทธิ์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัปปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจวาเรสุอัตราคันชันตุเทวตา สะธัมมังมุนิราชสะ สุนันตุสักขโมคคัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเพ จันทริเหวิมาเน ทีเปรัตเถจะคาเม ตรุวนะคะหเน เคหะวัตุมหิเขเต กุมมาจายันตุเทวา ชรถะระวิสเม ยักขะกันทพนาคา ติสันตาสันติยังมุนิวรวจนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอยัมภทันตา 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 สอง บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาม บทสวดสัจจกิริยาคาถา นะทิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นะทิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นะทิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทา สี่ บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปารินัง ปุเรตวาปารมีสภาปะโตสัพโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวเชนะมาโหตุสภุปทวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปารินัง ปุเรนตวาปารมีสภาปะโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวเชนะมาโหตุสภุปทวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปารินัง ปุเรตวาปารมีสภาปะโตสัพโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวเชนะมาโหตุสภุปทวา ห้า บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควา สักเกสุวิหรติกปิรวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมันเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโรกะธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติ ภควตังทัสนายะภิกขุสังขจะ อัทโขจตุนังสุทาวาสกายิกานัง เทวานังเอตทะโหสิ อะยังโขภควาสักเกสุวิหรติ กปิรวัตถุสมิงมหาวเน มาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมันเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโรกะธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติ ภควตังทัสนายะภิกขุสังขจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโต สันติเกปัญเจกะคาถาภาษายะภาเสยยามาติ อัทโขตาเทวตา เสยยาถาปินามพราวา ปุริโสฉัมมิชิตังวา พาหังปสาเรยะปสาริตังวา พาหังสัมมิเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภควโต ปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควตังอภิวาเชตวา เอกมันตังอัทสุ เอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโต สันติเกอีมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิง เทวกายาสมาคตา อาคะตัมมหะอีมังธัมมะสมยัง ทักขิตาเยวะอปราทิตสังคติ อัตโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอีมังคาถังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทหังสุ จิตตังอัตตโนอุชุกมกังสุ สารถีวะเนตานิคะเหตวา อิทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอีมังคาถังอภาสิเชตวา ขีรังเชตวาปรีคังอินทขีรัง โห โอหะหะจะมะเมชา เตจรันติสุทาวิมราจะขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอีมังคาถังอภาสิ เยเจจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตขมิสันติอปายภูมิง ปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิ เยภุเยนะภิกขเวทัสสุโรกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังฆจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุง อติตะมันทานังอรหโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควาตานังเอตะปรมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยาถาปิมหันเอตระหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตะมันทานังอรหโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควาตานังเอตะปรมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยาถาปิมหันเอตระหิ อาจิขิสามิภิกขเว เทวกายนังนามานิ กิตะยิสามิภิกขเว เทวกายนังนามานิ เอทิสามิภิกขเว เทวกายนังนามานิ ตังสุนาถะสาธุกัง มนสิกโรธะภาวิสามิติ เอวพันเตติโขเตภิกขุภควโต ปะจโสสุง ภควาเอตะทโวจะ สิโลกะ มนุกสามิยะถะกุมมะตถะสิตา เยสิตาคิริคัมภรังปหิตตาสมาหิตา ปุถูสีหาวรีนาโรมหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมนสาสุธาวิปสันนมานาวิลา พิโยปัจจะสเตจะตวาวเนกปิระวะทเว ตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธสสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานทัสนัง อัปเปเกสตะมัทธขุงสหสังอทสัตริส ตังเอเกสหสานังอมนุสานมัทธสุงอัปเปเกนันตะมัทธกุงทิสาสัพพาภุดาอหุง ตัญจะสัพพังอภิยายะววักกิตวานะจักุมาตโตวามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิ หิราหิอนุบุพโส สัตตสหสาวยขา กุมมากาปิละวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสะสหสาเหววตายักขานานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหสา ยักขานานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสภะสะสหสา ยักขานานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสตา ยักขานานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคาหิโก เวปุรัสสนิเวสนัง พิโยนังสตะสหสัง ยักขานังปยิรุปาสติ กุมพิโรราชคาหิโก โสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชา ทะตะรัตโถปสาสติ คันธพานังอธิปติ มหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโว อินทนามามหันพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชา วิรูโหตปสาสติ กุมกันทานังอธิปติ มหาราชายสสิโส ปุตต ปิตัสสะพะหโว อินทนามามหันพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชา วิรูปโขปสาสติ นาคานังอธิปติ มหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโว อินทนามามหันพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชา กุเวโรตปสาสติ ยักขานังอธิปติ มหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโว อินทนามามหันพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังพระตรัตโถ ทักขิเนนะวิรูหโก ปัจฉิเมนะวิรูปโข กุเวโรอุตรังทิสัง จตารโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสา ทัตตรมานาอัฏฐสุ วะเนกาปิระวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสา อาคูวจานิกาสถา มายากุเกทุเวเกทุ วิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามเสโทจะ กินนุมันทุนิมันทุจะ ปนาโทโอปามโยจะ เทวสูโตจะมาตริ จิตเสโนจะคันทโพ นะโหราชาชโนชโพ อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพรูสุริยวชสา เอเตจเยจราชาโน คันธภาสหราชูภิ โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูนาภาสานาคา เวสาราชหตัชกา กัมพรัสสตราอาคูปยาคาสหยาติภิ ยามุนาทตะรถาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโค โสปาคะสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติ ทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขุ เวหายฉาเตวนะ มัชฌมปัตตา จิตราสุปนาอิติเตชะนามัง อภยันตทานาคราชานมาสิ สุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธ สันนหาหิวาจาหิอุปวหยันตา นาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหะเถนะ สมุทังอสุราชิตา ภาตโรวาสวเสเต อิทธิมันโตยสัสสิโน การกัญชามหาพิสมา อาสุนาทานเวขสา เวปะจิตติสุจิตติจะ ปหาราโทนมุจิสหะ สตัญจะภริปุตานัง สัพเพเวโรจนามกา สันไนหิตวาภลิงเสนัง ลาหุพัทธมุปาขมุง สมโยธานิพันธันเต ภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะ เตโชวายโยจะทาคะมุง วรุณาวารุณาเทวา โสโมจะยัสสาสหะ เมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายัสสสิโน ทัสเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง เวทูจะเทวาสหรีจะ อสมาจตุเวยมา จันทสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรักขิตา สุริยสุปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรักขิตา นักขตานิปุรักขิตวา อาคูมันทวราหกา วสุนังวสุโวเสโท สักโกปาคะปุรินทโท ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง อะถาคูสหภูเทวา ชลมัคคิสิขาริวะ อริถากาจโรชาจะ อุมมาบุพนิพาชิโน วรุณาสหธรรมาจะ อจุตาจะอเนชกา สุเรยรุจิราอาคู อาคูวาสวเนสิโน ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานา มานุสามานุสุตตมา ขีทาปทูสิกาอาคู อาคูมโนปทูสิกา อาถาคูหรโยเทวา เยจะโรหิตวาชิโน ปารคามหาปารคา อาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุหาอรุณา อาคูเวขะนสาสหะ โอทาตะคันหาปโมขา อาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหารคชา มิสกาจยัสสสิโน ทนยังอาคาปชุนโน โยทิสาอภิวัสติ ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต <coughs> วันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามา กันทกาจยสสิโน สัมพิตการามเศรษฐา โชตินามาจะอาสวา นิมานรติโนอาคู อะถาคูปรนิมิตา ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สันเทเตเทวนิกายา สัพเพนานัตตวานิโน นามันวะเยนะอาคาชุง เยจันเยส ทิสาสหะ ปะอุทธชาติมังคีลัง โอมะตินนะมนาสวัง ทักเขโมมะตรังนาคัง จันทังวะอจิตาติตัง สุพรัมมาปรมัตโตจะ ปุตาอิทิมโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะ โสปาคะสมิติงวนัง สหสพรหมโรกานัง มหาพรหมาพิธิทติ อุปปันโนชุติมันโต พิสมากายโยยัสสสิโส ทะเสถะอิสราอาคู ปัญเจกะวะสวะติโน เตสัญจะมัชฌมะโตอาคา หาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเต สินเทเทวะสพรัมมะเก มารเสนาอภิกามิ ปันสะกันนหัสสะมันทิยัง เอถะคันนหะทะพันธะทะ ราเคนะพันธมะทุโว สมันตาปริวาเรถะ มาโวมุจิทะโกกินัง อิติตถะมหาเสโน กันนหะเสนังอเปชยี ปานินาตะระมหังจะ สรังกะตวานะเพละวัง ยะถาปาวุสโก เม โค ทะนะยันโตสวิชุโก ตถาโสปจุทาวติ สังกุโทอะสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิยายะ วะวัคคิตวานะจักขุมา ตโตอามันตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเต มารเสนาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกรุง สุตวาพุทธสสาสนัง วีตราเคหิปกามุง เนสังโลมัมปิอิชยุง สัพเพวิชิตะสังคามา พะยาตีตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติ